เทคนิคการเลี้ยงบอลหลบแบบมิโตมะ เทคนิคนั้นเริ่มง่ายๆเลยนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยเริ่มจากการที่เราเลี้ยงบอลนะครับด้วยข้างเท้าด้านนอกและข้างเท้าด้านในนะครับผมแตะนะครับต่อเนื่องนะครับลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับแตะขวาซ้ายขวาซ้ายแบบนี้นะครับ นี่ครับฝึกทำนะครับเท้าขวานะครับแตะเข้าออกนะครับสิบครั้งนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะส่งผลดียังไงนะครับซึ่งมันจะส่งผลดีในจังหวะที่เราเนี่ยเลี้ยงบอลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้นะครับผมในจังหวะที่เราหลุดเดี่ยวมานะครับท่านี้นะครับเป็นท่าที่เล่นง่ายๆเลยนะครับผมโดยที่เราเนี่ยได้บอลมาแล้วนะครับ เราจับบอลเลี้ยงเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับแล้วเราก็แตะออกนะครับเราก็ไปแบบนี้นะครับ ไปได้เลยนะครับผมซึ่งเทคนิคเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเนี่ยฝึกแตะออกด้านออกด้านในนอกนอกด้านในนะครับผม มันเป็นจังหวะที่เราเนี่ยเลี้ยงไปนะครับแตะ คิดว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะคิดว่าเราเนี่ยกำลังทำการเลี้ยงตัดเข้าในนะครับผมแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยทำการแตะนะครับแล้วก็แตะด้วยข้างนอกด้านในต่อไปเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นจังหวะที่ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยฝึกทำการเลี้ยงแตะด้วยข้างเท้าด้านนอกด้านในไปบ่อยแบบเนี้ยเราจะมีความคล่องตัวนะครับผมแล้วพอมาถึงสถานการณ์จริงนะครับ เราเลี้ยงเข้ามาเนี่ยเราแตะออกด้านนอกไปด้านในเนี่ยหลบ ไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมจังหวะที่เราเนี่ยได้บอลมาแล้วมีคู่ต่อสู้เนี่ยขวางหนึ่งต่อหนึ่งกับเรานะครับแล้วเราเนี่ยจะทำการเลี้ยงเข้าไปยิงประตูนะครับผมมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะใช้นอกเหนือจากท่าสับขาหลอกนะครับหรือว่าท่าหลอกเตะนะครับผมท่ารูปแบบนี้เป็นท่าง่ายๆเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถใช้หลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ จับปุ๊บนะครับเลี้ยงมาเตะขวาซ้ายไปเลยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับแค่เราเนี่ยฝึกเลี้ยงแตะด้านนอกด้านในเนี่ยบ่อยๆนะครับ มันมีประโยชน์ต่อเรามากนะครับผม ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ